สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาเลาะเมืองนาตอนเช้าพี่น้องนี่ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ตอนเช้าๆนี่คือหน้าโซนบ้านพ่อห้างครับผม มื้อนี้หมอกลงหลายครับพี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ นี่คือส่งสัญญาณว่า ฝนใกล้สิเบิดแล้วครับผมแล้วก็จะย่างเข้าสู่ฤดูหนาวเนาะ ก็เรียกว่าปลายฝนต้นหนาวครับผมนี่ หมอกลงหลายแห้งพี่น้อง อากาศบริสุทธิ์ครับผม เขากับไข่แน่อยู่ครับนี่ เขาสิบห้ากำลังตั้งท้องครับผม ผมวานน้ำก้นหมูนะ ซุปมันวานก่อนนั่นก็ท้องแล้วล่ะ ส่วนเขาสิบเจ็ดนั่น ยังบ่ท้องครับผม กำลังกลม นะพี่น้องบางทีล่ะ เอาภาพบรรยากาศตอนเช้ามาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่ ทางนี้ก็ คุณพี่น้อง ดวงอาทิตย์กำลังสิ ส่องแสงครับผมนั่นนั่นอู้นพุ่นเห็นบ่ ดวงอาทิตย์กำลังสิส่องแสงเพราะว่าหมอกหมอกมันหลายแห้งพี่น้องหมอกและเมฆมันหลายแห้งแล้วมันบังไว้ นี่ โอ้สวยงามอีหลีพี่พี่น้อง บรรยากาศดีแห้งครับผม เขาก็ไข่แน่อยู่พี่น้อง ให้พี่น้องชมบรรยากาศตอนเช้าๆ มื้อนี้หมอกลงหลายเลยครับผม เขากำลังตั้งท้อง เห็นบ่ อากาศบริสุทธิ์ บ่มีควันพิษ ทุ่งไร่ทุ่งนา สุดยอดเลยครับผม อากาศเย็นสบายครับผม ตอนนี้ก็หกนาฬิกา ของเช้าวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม เก็บเอาภาพบรรยากาศ ตอนเช้ามาฝากพี่ฝากน้อง สุดยอดเลยพี่น้องแปลกแห้งครับมื้อนี้ น้ำหมอกลงหลายแห้งครับผม นี่ก็เป็นสัญญาณครับผมว่า เอ่อจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับเนาะ เป็นต้นฝนก็เรียกว่าปลายฝนแล้ว ปลายฝนต้นหนาว นี่ครับ หมอกหนาตึ๊บครับผมนี่ ทางนู้นครับ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับผมพี่น้อง ทางจังหวัดอุบล นะครับเห็นแสง ดวงอาทิตย์ลำไรอยู่พี่น้องนะ อากาศดีแห้งครับผมมื้อนี้ พาพี่น้องชม ทุ่งนาตอนเช้าๆ